น่าห่วงว่าคุณพีระพันธุ์ท่านอาจจะไม่รอด ก็ดูสิ่งที่พวกเพื่อใครทำอะไรไว้กับลุงบ้านป่าสิ ถ้าเขาไม่พอใจเขาจะทำลายถึงที่สุด กรณีของคุณพีเนี่ยไม่มีครั้งไหนที่นายใหญ่เขาจะลงทุนลงแรงออกมาด่าออกมาว่าออกมาไล่ด้วยตัวเองเลยนะ แสดงว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ พวกเพื่อใคร ไม่ไว้ชีวิตคุณพีระพันธุ์แน่นอน <laughs> แต่พวกเราพี่น้องคนไทยก็ต้องใช้ใจเป็นธรรมพิจารณาดูนะ ว่าสิ่งที่คุณพีแกทำไปเนี่ยแกขัดขวางหลายอย่างเอาไว้เนี่ยใครที่ได้ประโยชน์ ถ้าเขาอยากจะขึ้นภาษีแวตสัก 15% มีใครกล้าขวางอะไรไหม ถ้าเขาจะบังคับให้คนไทยเราต้องเป็นหนี้ค่าไฟฟ้าสำรองอีก 3,600 เมกะวัตต์ จะมีใครกล้าขวางเขาไว้ไหม หรืออย่างที่เหมืองแม่เมาะ เขาจะหัวประมูลให้ใครขนถ่านหินลิกไนท์ไป ได้เงินไป 7,000 กว่าล้าน มันก็ไม่มีใครกล้าหือ หรือที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย MOU 44 เนี่ยที่จะเอาประเด็นพลังงานมาบีบคั้นคนไทยให้พวกเราจำใจต้องยอมเจรจากับกัมพูชา ผลสุดท้ายเขาก็จะได้สัญญา MOU 44 ไป พวกเราคนไทยก็เสียผลประโยชน์มหาศาล สถานการณ์ตอนนี้คือในประเทศนี้ไม่มีใครกล้าขวางนายใหญ่สักคน ทั้งแผ่นดินนี้ มันมีแต่คุณพีระพันธุ์คนเดียวที่กล้าลุกขึ้นมา บอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่ยกมือช่วยที่จะขึ้นภาษี ขวางเอาไว้ไม่ให้กกพ.ชุดใหม่ที่เขาตั้งกันไว้ตั้งแต่สมัยไปตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ ให้ขึ้นมาบังคับพวกเราเซ็นสัญญาไฟฟ้า 3,600 เมกะวัตต์ แม้แต่ MOU 44 คุณพีระพันธุ์ก็ไม่ให้ลูกน้องของท่านไปร่วมประชุม ถ้าคุณพีระพันธุ์ทำสำเร็จนะบอกเลยนะว่าพวกเราคนไทยนะได้ประโยชน์ แต่คนที่เกิดโทษ ก็ได้แก่พวกนายใหญ่พวกพรรคเพื่อไกลพวกสหายรักเพื่อนเลิฟเขาที่กัมพูชาโน่นที่เขาจะเสียหายที่เขาจะขาดผลประโยชน์ไป รวมทั้งพวกนายทุนพลังงานขาใหญ่ที่เป็นนายทุนสนับสนุนพรรคเพื่อใครนั่นแหละ นี่ไง มันถึงทำให้นายใหญ่เขาโกรธจัดหัวฟัดหัวเหวี่ยงถึงขั้นออกมาไล่ออกมาด่าออกมาว่าด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทำนายได้ครับ ว่าพวกสุนัขรับใช้ข้างในเพื่อไกลน่ะ ก็จะด่าหน้ากันออกมาหาทางกำจัด ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดคุณพีระพันธุ์ให้ได้ ยังไงก็เอาไว้ไม่ได้ มันน่าหดหู่ใจนะ ถ้าไม่มีใครขัดขวางเอาไว้นายใหญ่จะทำอะไรกับประเทศเราก็ได้ กลายเป็นลูกไก่ในกำมือ สถานการณ์ตอนนี้มันมีแต่คุณพีคนเดียว ที่กล้าออกมาลุกขึ้นมาสู้ ก็ต้องถามว่าพวกเราคนไทยจะดูได้เหรอ จะปล่อยให้คนที่กล้าลุกขึ้นมาปกป้องประเทศไทย ต้องให้เขาถูกทำลายต้องให้เขาถูกทำร้ายต้องให้เขาถูกกำจัดออกไป <laughs> ผมไม่ได้เรียกร้องให้ใครว่าต้องมารักคุณพีระพันธุ์นะ แต่ผมคิดว่าคนทำงานต้องได้รับการปกป้อง ผมขอเรียกร้องให้พี่น้องคนไทยที่มีหัวใจเป็นธรรม จะรักพรรคไหนจะชอบใครไม่สำคัญ แต่ท่านพีระพันธุ์คนนี้มีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องปกป้องเขา รักษาเขาไว้ให้ทำงานต่อไปให้ภารกิจของเขาสำเร็จ เพื่อผลประโยชน์ทั้งมวลของพวกเราคนไทยของลูกหลานคนไทยของประเทศนี้ตลอดไป ช่วยกันครับ โพสต์แชร์ทุกช่องทาง #save พีระพันธุ์ รักษาคนดีรักษาคนทำงานอย่าให้คนบ้าอำนาจอย่าให้ผู้ยิ่งใหญ่ทำลายคนนี้ได้ แชร์ช่วยกันไปครับทำให้เป็นไวรัลทั้งประเทศ save พีระพันธุ์ครับ